ก็ว่าก็ชีวิตดีดา
ไหน
ไปอยู่ไหน อยู่ไหน
นี่ไงอยู่ข้างล่าง
ไอ้ป๊าป๊าละ
เออมันได้ทำอะไร
มันให้ไปตรงนี้ ได้ป๊าป๊านะ เราคอยาว มันให้มันให้ทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อมันให้ชมก่อนเหลืออีกยี่ยี่สิบเอ็ดวิ นี่ไง
ไปขึ้นกันก่อนไหม เดี๋ยวมาตี
นี่ไง
ป๊าป๊าไปขึ้นที่รอน
นี่ไงป๊าป๊าคิดยังไง
ไม่ต้อง
เออ อีป๊าป๊าคิดยังไงอ่ะ มันมีปืนด้วยอ่ะ
มันต่อย
อิมอยู่ไหน
อยู่นี่มันต่อยช่วยหน่อย คนเลยเนี่ย ว่าอยู่ไหน
นี่ไงอยู่ข้างบน
เออมันไล่มันไล่ มันไล่
ไปกันได้ต่อไป
เออมันไล่
ไหนอยู่ไหน
ทำไมเราไปไม่ได้
อืม
ทำไมเราขึ้นข้างบนไม่ได้
เออป๊าป๊าก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันนี่
เราขึ้นได้แล้วมันตรง เราอยู่นี่ป๊าป๊า
ฮะ
เราอยู่นี่ เราอยู่ข้างบนใครยิงใครเอาปืนมายิงเราเนี่ย เออ มันขึ้นไม่ได้
ป๊าป๊าไอ้ขึ้นไม่ได้อ้าวเดี๋ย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 ว ต้องนะ
ว่ามาหาเราเลย
อืม
รอบนี้เราต้องใส่พัดลมข้างบนนะ
ตายแล้วตายแล้วตัวหนึ่งปาตีตายแล้ว
ใครตีตาย
ป๊าป๊า
เลื่อนเลื่อน ชก ชกใครเอามือฟาดล่ะ
เหลือยี่สิบเจ็ดคน
เอาเราไม่ได้ทัดต่อยป๊าป๊าเลย
อืม ดีแล้วเลยนี่เกมนี้ทำอะไร เราชนะ
ชนะเราได้เงิน
มันให้ทำอะไรเกมต่อไป
เกมอะไรเกมดึงเชือก
ฮะ
เกมดึงเชือก ไหนป๊าป๊า
นี่ไงนี่เราเห็นบอกว่าไหม
ไม่เห็น ต้องกด ต้องเห็นสีเขียว
อ๋อ ต้องกดให้ได้สีเขียวอ่ะ
ใช่ ว่าอยู่ไหน
นี่
เราเห็นป๊าป๊านะ
วันนี้วันนี้อ่าป๊าป๊าตาย ทำไมตายอ่ะ อืม
เรายังไม่ตาย เย่เราได้รางวัล
<laughs> ป๊าตาย อันนี้ทำอะไรลูก
นะ
แต่นี้ทำอะไร
ดัดโกโกวา
มุดฮะ
ดัน
ใช่เหรอ
ใช่ที่มันเดิน
นะ
ฮะ
เราว่ามันไม่ที่เดียว
เออ
มาที่
มันอุ้ยอุ้ยวันนี้ไปตีใคร
มันเอาฟาด
อืมป๊าป๊าตายแล้ว อะไรอ่ะ
คือฟาดเลย
ฟาดไก่ฟาดกันเองเหรอ
ใช่ เอ้ย มันตีรวน
ป้าตายเหรอ
มันตีลงไปฟาดดูเลย มันฟาด
นี่ก็เทียบเลย เทียบรอนบากัน รอนเทพทู
เอ้ย
โคตรที่
ไม่ตาย
โอ้ว่าตาย
อือ อือ มันฟาดเลย ชิบจะตาย เอาเว้ย โว้มันตีแรงนะ
เออ
ทำเพื่อ
เออ
ไม่มีดีเลยล่ะ
เออ ไปด่านต่อไป
นานจัง
สองหนึ่ง
หนึ่งไฟ
ศูนย์ แต่นี้ทำอะไร
ด่านนี้เอาเอาไปเข้าประตู ประตูนี้
อิมรอนเข้าอันไหนอิมรอนอยู่ไหน
อยู่นี่ ในปะปะ
นี่ เห็นมาไหม
เห็นเห็นมาเข้าประตูสีแดง
สีแดงอันไหน
อันนี้ นี่
ไป ก็ไปตามอิมรอนไป
เฮ้ เฮ้เฮ้
นี่
เพลงไง
แล้วเราต้องทำไง
มันต้องฟังเพลงไง
ไปไหนลูก
ไป
นี่เหรอสีแดง เต็ม ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้อเต็ม โดนยิงตายอ่ะ อืมอิมรอนเขาทันเนี่ย
ใช่
แล้วทำไมตาย
แล้วปีประตูให้ป๊าป๊า ให้ป๊าป๊าไปเข้า
ตาย
แล้วแกล้งป๊าป๊า แล้วแกล้งป๊าป๊าแกล้งป๊าป๊าให้ออกขึ้น
อืม อืม โกโก้วาเหรอ
เราไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อกี้
ใช่โกโกวาเจ๊
ใช่ โกโกวา โกโกวาโกชิมิดะ ว้า
อืม อืมตายแล้ว
ละ เลยประมาณนะ
อืม ป้าก็เห็นอยู่ว่า เพื่อนเดี๋ยวนี้ อืม
เดี๋ยวมีสามตัว เบิ้ลรอเตอร์ดิ
อืม
Five minutes later.
ผมตาย